สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ Pumdooza Channel กับพี่ปูค่ะ วันนี้นะคะพี่ปูมีข่าวสอบตำรวจร้อนๆ จี๋ๆมาอีกแล้วนะคะ
พี่ปูมีข่าวสอบเกี่ยวกับตำรวจท่องเที่ยวมาฝากกัน ก่อนอื่นพี่ปูต้องบอกก่อนนะคะว่า ตำรวจท่องเที่ยวณเวลานี้นะคะยังไม่มีการรับบุคคลภายนอกเข้ามานะคะ ใครที่จะมาสอบหรือจะเข้ามาเป็นตำรวจท่องเที่ยวจะต้องเป็นตำรวจก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นสัญญาบัตรหรือชั้นประทวนก็ได้นะคะ เข้ามาตำแหน่งไหนก่อนก็ได้แล้วค่อยมาทดสอบและโอนย้ายมาอยู่ในตำรวจท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ข่าวสอบที่พี่ปูจะนำมาฝากก็คือ การรับสมัครค่ะ ทดสอบความรู้ความสามารถด้านภาษาต่างประเทศหรือภาษาอังกฤษ เพื่อดำรงตำแหน่งในสังกัดกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ จะเป็นการทดสอบภาษาอังกฤษนะคะ ในระดับรองสารวัตรและผู้บังคับหมู่นะคะของปี สองห้าหกสี่ นี้ เปิดรับสมัครนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือนนี้นะคะ ถึงเที่ยงเท่านั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง นะ เราสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์นี้ได้เลย เดี๋ยวพี่ปูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณสมบัติมียังไงบ้าง น้องๆที่ยังไม่เป็นตำรวจก็ดูได้ เผื่ออนาคตอยากจะมาอยู่ท่องเที่ยว ก็จะได้รู้นะว่ากฎระเบียบเป็นอย่างไร ถ้าใครรู้กฎระเบียบแล้วก็กดสมัครได้เลยนะคะ แต่มาดูนี่ค่ะ นี่คือประกาศของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว เรื่องการทดสอบความรู้ความสามารถด้านภาษาต่างประเทศหรือภาษาอังกฤษ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณา แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในสังกัดกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว นอกจากตำรวจท่องเที่ยวแล้วนะคะ ที่จะมีเปิดสอบแบบนี้ก็จะมีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะคะ สำหรับใครที่เป็นตำรวจแล้ว ก็สามารถทดสอบภาษาโดยที่เขาจะเปิดสอบนะคะ แต่รอบนี้จะเป็นของท่องเที่ยวก่อนนะคะ คุณสมบัติค่ะ ก็คือเป็นข้าราชการตำรวจ ตำแหน่งนะคะ รองสารวัตร หรือระดับผู้บังคับหมู่นะคะ หรือว่าในสิบ รองสารวัตรจะเป็นนายร้อยนะคะ สามค่ะ จะไม่อยู่ในระหว่างถูกตั้งคณะกรรมการสอบพิจารณาทางวินัย สี่ ไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไข ท้ายคำสั่งบรรจุ อย่างเช่น เหมือนพี่ปูนะคะ คำสั่งบรรจุพี่ปูก็คือห้ามโอนย้ายไปไหนภายใน สี่ ปีนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ปู สอง ปีกว่า พี่ปูก็สอบไม่ได้นะคะ ในอันนี้ต้องรอให้ครบหลักเกณฑ์ก่อนนะ ถึงจะสอบได้นะคะ และไม่อยู่ในระหว่างการพิจารณาบรรจุให้รับอัตราเงินเดือนตามคุณวุฒินะ นี่นะคะ คุณสมบัติมีตามนี้ ใครที่อยากเป็นตำรวจท่องเที่ยว แล้วตอนนี้ยังไม่เป็นตำรวจ ก็สอบเข้ามาให้ได้ก่อน ตำแหน่งไหนก็ได้ ครบหลักเกณฑ์ ไปสอบ ทดสอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วค่อยโอนย้ายภายหลังนะ กำหนดการนะคะก็คือตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ ทางเว็บไซต์เดี๋ยวพี่ปูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ถึงแค่เที่ยงวันเท่านั้นนะคะ จะมีการทดสอบค่ะวันที่ สิบ ธันวา แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะคะ สถานที่ทดสอบค่ะจะเป็นกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ที่สมุทรปราการ เดี๋ยวลำดับขั้นตอนยังไงค่อยไปดูในประกาศแล้วกันนะคะ พี่ปูก็มาพูดไว้คร่าวๆเท่านี้ ใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ